กระเทย
ไดฟูกุปะ อ๋อ เปิดกันที่สนามบินอีกแล้ว รอบนี้จะไปเวียดนาม เย่ มาจ้าไปหาจุดเช็คอินกัน ฮัลโหลทุกคนถึงเวียดนามโฮจิมินห์แล้ว เย้ ตอนนี้เรากำลังนั่ง Grab นะคะ จะเข้าเมืองแล้ว เดี๋ยวเราจะไปที่ คาเฟ่อพาร์ตเมนต์เป็นที่แรกนะคะ ไปถึงก็จะไปกินกาแฟกันก่อน เพราะว่ามาม่ายังไม่ได้กินกาแฟนะคะ จะพามาม่าใช่จะพามาม่าไปกินก่อน ลืมบอกว่าเมื่อกี้ค่ารถจาก สนามบินที่กำลังจะไป คาเฟ่อพาร์ตเมนต์ประมาณ106ร้อยไม่ใช่106 126 บาท126ประมาณแปลงเป็นเงินไทยจากเงินดอง แต่วันนี้คือขนาดมาวันธรรมดานะรถยังแอบติดเลยอะทุกคนคือแบบรถเยอะ มาถึงแล้วทุกคนคาเฟ่อพาร์ตเมนต์อยู่ข้างหลังเรานี่ เป็นทั้งตึกอย่างนี้เลย ให้แม่แบบวิ่งไปถ่ายรูปก่อนหน้านี้ ทุกคนร้านนี้พิณชอบเครื่องสำอางเขามากๆ เดี๋ยววันนี้พิณจะมาดูเครื่องสำอางเขาอีก เดินครับ แล้วก็แบกกระเป๋าอีกแล้ว สภาพนี้ทุกทริปที่ไปเวอร์ นี่น้ำมาแล้วอ่ะพี่จอมลองน้ำค่ะ กาแฟไข่ กาแฟไข่
อืม
เป็นไง
โกปิ
โกปิคืออะไร
บ้านเราเลยอะ
โรตีก็กาแฟ
ของพิณเป็นน่าจะน้ำเปรี้ยวๆมะนาว เอ้ยไม่ใช่มะนาว มะม่วงกับ passion fruit เสาวรส น่าจะเปรี้ยวๆหวานๆ เปรี้ยวๆหวานๆจริงด้วย อันนี้เป็นข้าวมื้อนี้นะคะนี่ แล้วก็อันนี้คือเขาแถมให้น่ารักมากเป็นฝรั่ง แล้วก็มีน้ำจิ้ม ถ้าเป็นที่ไทยก็เป็นน้ำจิ้มบ๊วยถูกป่ะแต่อันนี้คือไม่รู้เหมือนกันว่ารสชาติเป็นไง
พริกเกลือป่ะเขาบอกว่าซอสอะไร
เออเหมือนเป็นแบบพริกเกลือ feel นั้นอะมาลองค่ะ อันนี้เหมือน feel ผัดเปรี้ยวหวานเลย
ใช่มีสับใส่สับปะรดด้วยเรื่องจริง เก่งยังไม่ได้กินเลยรู้อีก
เก่งนะเนี่ย
นี่ ไม่ได้อ่ะอ๋อ
นั่นแหละดีแล้วขนมปังไม่มากันนี่
การระยะที่เป็นแต่งตัวชิลมาก ไม่แบบอายุอายะ
จริง
<laughs> ปกติต้องแบบแต่งตัวอายุอายะกว่านี้กระเทียม
นี่
โอ้ย
อร่อยนะ ปลากระเทียมไหม
คือมันจะแบบมีความกรอบๆบริเวณ
คันชี่ข้างนอกนะ
ข้างนอก
ข้างนอกแบบครัชข้างในนุ่ม
แล้วข้างในเหมือน มีความเนย แล้วก็มีความกลิ่นกระเทียมอ่ะ มันเป็นขนมปังที่มีความแบบนุ่มแต่ว่าข้างนอกแบบกรอบๆแล้วข้างในนุ่มๆแล้วก็มีความหอมของแบบกระเทย
นุ่มเลย กระเทียม
กระเทียมกับเนย
กระเทย
ๆเดี๋ยวนะ
กระเทียมกับเนยเป็นกระเท
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ย
เดี๋ยวนะ
นี่กับอันนี้
ลองกินนี่
เขาบอกว่าให้ลองเป็นของแถมเป็นน้องฝรั่ง
อันนี้ของแถม
จุ่มพริกเกลือ
เกลือบ้านเขา
พริกเกลือบ้านเขามาลอง
มีกลิ่นอะไรแฝงปะ
ไม่รู้สึก
กระเทียมไง
เป็นไงมึงกินกระเทียมมามีคนเขาคิดถึงแฟนเขาเลยซื้อเสื้อไปฝากแฟน คือมุมนี้มันสวยมากอะทุกคนคือเมื่อกี้เห็นนางแบบเขามาเดินถ่ายตรงนี้มันเป็นซอกที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับร้านที่ไปกินคาเฟ่มาเมื่อกี้เลยน่ารักมาก น้ำหอมน่ารักมากเป็นร้าน gift shop ที่แบบเกี่ยวกับพวกเครื่องหอมที่เป็นออร์แกนิก น่ารักมากแบบโคตรๆนี่ทุกคนกระจกอันนี้คือน่ารักมากน่ารักมาก สิ่งนี้มันโคตรจะน่ารัก คาปิบาร่าคาปิบาร่าแบบคาปิบาร่าตำรวจ กับคาปิบาร่าน้องใส่หมวกเวียดนามโคตรจะน่ารัก ของแท้เมื่อยของแท้ คือแบบ ทางก็แคบแล้วก็แบกกัน
จะแบกจะแบก
ลง เดอะแบกจากชั้น3นะคะ อุ้ยอันนี้ไม่เหลือเลย ทุกคน ดวงจะเอาซะหน่อยพี่เขาบอกอันนี้เป็นเวียดนามแบรนด์เดี๋ยวมาลองดูกันนะคะทุกคน นี่จ้ะสิ่งที่ฉันโดนตกไปสำหรับทริปนี้คือฉันน่ะชอบร้านนี้มากก็คือชื่อร้านนี้เลยทุกคนโซซิโอล่าไม่รู้อ่านชื่อถูกหรือเปล่าแต่คือร้านเนี้ยฉันชอบมาเพื่อมาดูเครื่องสำอางเวียดนามแต่จริงๆในร้านก็จะมีพวกเครื่องสำอางเกาหลีด้วยนะ ใครมาก็อย่าลืมมาช้อปปิ้งนะคะนี่เลยเครื่องสำอางเวียดนามที่โดนตกลงไป ทั้งหมดนี่ จริงๆร้านเขาจะมีพวกส่วนลดแล้วก็มีพวกแบบเครื่องสำอางเกาหลีเยอะแยะเลยนะได้มาแล้วทุกคนก็คือพี่พนักงาน BA คือขายเก่งเกินขายเก่งแบบขายเก่งมากๆคือฉันซื้อไปเยอะมากเพราะว่าแบบเขามาลองที่แขนเขาบอกว่าเนี่ย you อะขาวนะแล้วที่เนี่ยไม่ค่อยมีคนขาวแบบ you เนี่ย you ใช้อันนี้ซี blush on อันนี้แบบว่าแก้มมันจะแบบว่า glow มันจะแบบละเลือกคือพี่ขายเก่งเกินหนูโดนตกไปเยอะมากคือ
ล้มละลายอย่าง
ล้มเลยเรียกว่าล้มได้เลยเพราะว่าจริงๆอะมี budget มาเที่ยวแค่ 5,000 แต่อันเนี้ยเกือบจะครึ่งหนึ่งแหละของ budget ที่มาเที่ยวช้อปปิ้งเนี่ย งง ตอนนี้นะคะให้พี่จอมเป็นคนนำทางส่ง location แล้วให้พี่จอมเป็นคนนำทางตอนนี้ดิฉันช็อกกับเงินที่ดิฉันจ่ายไปอยู่ คือยังไม่ไปถึงไหนเลย ซื้อของไปหมดแล้ว มาจ้าภารกิจหลับหิ้วค่ะ เรียบร้อยอีกหนึ่ง รอชำระเงิน นี่กลับมาซ้ำน้ำส้มคราวที่แล้วมากินน้ำส้มแบบนี้แล้วแบบอร่อยมากที่เวียดนาม กลับมาซ้ำน้ำส้มอีกรอบนะคะไงบ้างเจอระบบกาแฟกับระบบน้ำส้มไปมาหมา
ไม่ต้องกินกาแฟเลย ไอ้นี้ตื่นเลยค่ะ ตื่นเลยค่ะ คุณผู้ชม
รสชาติมันเป็นยังไง
เออเอาว่าตื่นนะ
เรื่องก็คือลูกจะมาตกแต่แม่โดนตกแทนนะคะ <laughs> ชีบายชีคือเลิศเวอร์
จริง
สวยแม่ชอบ
ชอบ ชอบ ดีไซน์ก็ดี
ชุดวันพรุ่งนี้พี่ต้องได้จากร้านนี้แหละ ภารกิจตามหาเสื้อผ้าของคนที่เขาฝากซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนตอนนี้เราจะตามหาเสื้อผ้าของเราเองบ้าง เพราะว่าพินไม่ได้เอาเสื้อผ้ามาใช่ปะแล้วคือพินจะไม่มีเสื้อผ้าใส่วันพรุ่งนี้ทุกคน หายไปช็อปมาเป็นชั่วโมงโผล่มาอีกทีตอนนี้4 โมงเย็นกำลังจะกลับเข้าไปที่พักโรงแรม คือเรื่องของเรื่องคือพินต้องหาชุดให้ได้ เพราะว่าพินไม่ได้เอาเสื้อผ้ามาเลย เพราะฉะนั้นพินต้องซื้อชุดใหม่นะคะ เพราะว่าไม่งั้นพรุ่งนี้จะไม่มีอะไรใส่นะคะ ที่พักแล้วค่ะทุกคน พาทุกคนมา room tour อันนี้แบบ 0.5 เพื่อให้เห็นรอบๆนะคะ นี่มันก็ดูโอเคกว่าที่คิดนะ แบบห้องนึงมันก็นอนได้ประมาณ2คน อันนี้ตกคนละประมาณ500กว่าบาทต่อคืน ก็จะมีนี่ แล้วก็มีเตียง แล้วก็มีห้องน้ำ แล้วก็มุมแบบครัวเล็กๆแบบนี้ เฮ้ย คือมันก็น่ารักนะ เอาดีๆ เนี่ยมีมุมห้องน้ำอ๋อน่ารัก อันนี้ห้องน้ำ ไม่ได้แยกขนาดนั้น ไม่มีผ้าม่าน ไม่แยกกว่าแม่ นี่แต่ว่าไม่ได้แยกเปียกแห้ง ตู้เย็นด้วยทุกคน แล้วตู้เย็นคือใช้ได้จริง ตู้เย็นเย็นเจี๊ยบ โอเค เดี๋ยวเราจะออกไปกินข้าวแล้ว หลังจากเมื่อกี้แวบเข้ามาขอชาร์จแบตนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะมาเรียกรถ แล้วก็เป็นอะไรไม่รู้ทำไมสิวต้องมาขึ้นอะไรวันแรกเลยที่มาถึง งงจริงๆ อันนี้เป็น feel แบบส่วนกลางของเขานะคะ นี่เลย คือเลือกที่นี่เพราะว่าเนี่ยแหละแบบคะแนนรีวิวมันเยอะ แต่ว่ามันไม่ค่อยมีใครแบบรีวิวให้ที่นี่ที่แบบเป็นรูปจริงๆ ก็เลยแบบว่าอยากมาลองว่าแบบเฮ้ยทำไมทุกคนให้คะแนนกันเยอะจัง
Hồ Chí Minh Traffic same same Bangkok.
อ่า yeah
<laughs>
Feel like the same.
Yes.
I think so ก็ว่างั้นแหละ
คุณลุงน่ารักมาก คุณลุงแนะนำร้านบั๋นหมี่ให้เรา น่ารักมาก
Sáu mình bánh mì. Ok.
เดี๋ยวไปลองเดี๋ยวไปลอง
Okay.
พี่ จอม search แล้ว
I see that.
Ah.
Is it nice?
Ok. Yeah.
Okay.
พี่จอม search แล้ว พี่จอม search แล้ว เดี๋ยวไปลอง เดี๋ยวไปลอง เฝอชื่อดัง เฝอชื่อดัง ได้มาลองแล้วเฝอเวียดนามที่เขาบอกว่าเป็นร้านมิชลินสตาร์ มาลองมาลองกัน
เดี๋ยวอันนี้ให้เขาดูเดี๋ยวโคตรกรอบ
เขาบอกว่าอันนี้กรอบมาก เขาคนนั้นคือแม่
ความสิความ
เหมือน กลิ่นเหมือนขนมผิง ยังกลิ่นเหมือนขนมผิง ก๋วยเตี๋ยวเนาะ
ต้องกินกับของดองเขาอะปิ่นทั้งขิงทั้งอะไรสักหน่อย ลองดูเข้ากันมาก
เค็มๆเนาะ
อืมเค็มๆอร่อย
แต่ก็อร่อยเนาะ
อร่อย
น้ำซุปเขาอร่อยนะ มีความแบบเหมือนจะมีกลิ่นแบบสมุนไพรหน่อย
ขอแอบของคนนี้เขานิดนึง
อร่อยนะ มันแบบ เค็มเค็ม เค็มเค็มนัวนัว แต่ก็มีความแบบ จะเหมือนจีนที่ไม่มันเท่าจีน
รสกินแบบ เพลน
หมดเกลี้ยงครับ มื้อนี้หมดเกลี้ยง
อิ่ม
<laughs> ว้าว ส่วนตัวเราว่าอร่อยออก บางคนอาจจะไม่ชอบ แต่ว่าถ้าเป็นสไตล์แบบลูกหลานคนจีนอาจจะชอบ เพราะว่าน้ำมันจะมีความแบบเชงๆเนาะ มันจะมีความแบบใสๆอะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่าเราอร่อยนะ แล้วคือสั่งมาแต่ละจานอะน้ำซุปมันจะคล้ายกันใช่ป่ะ มีความใส แต่ว่ารสชาติมันไม่ได้เหมือนกัน บางอันมันก็จะเหมือนแบบ feeling เหมือนกินแบบขนมจีนน้ำหมู แบบขนมจีนอะ feeling ขนมจีนแต่ว่าแบบจืด แล้วก็บางอันก็จะแบบเป็น feel ว่าแบบว่า เหมือนน้ำใสแต่ใส่ผงนัวมากขึ้น ใส่ผงชูมากขึ้น แล้วก็มันจะมีอันที่เหมือนเป็น feel original อะไรเงี้ยที่มันจะเป็น feel ว่าแบบเหมือนจืดสุด เหมือนแบบว่ากินง่ายสุดเด็กกินอะไรเงี้ยเออมันก็แล้วแต่รสก็ลองดูถามว่าแนะนำไหมจริงๆเราว่ามันก็แนะนำนะเออ
อร่อย เกลี้ยง
คือลองมาดูละกันเพราะว่าลิ้นคนเราอ่ะมันไม่เหมือนกันบางคนชอบบางคนไม่ชอบอะไรเงี้ย แวะมาส่องร้านนี้กันต่อที่เป็นแบบกระเป๋าแบรนด์ดังมาดูซิว่าเราจะได้อะไรกันไหมโอ
ผู้หญิง้
ข้างในก็น่ารักมาก
โตเกียวด้วย
หน้าแฟนหลังจากที่เห็นสภาพชุด
วันนี้ ยกสิทธิ์ให้คุณแฟนเป็นคนตัดสิน
เตรียมรองเท้าให้รอแบบพร้อมเลยนะคะเนี่ย ให้ดูว่าถ้าใส่พร้อมกับรองเท้าแล้วจะเป็นยังไง นี่ก็เหมือนอกจะหลวมไปนิดนึงนะคะ อันนี้ดูจะเป็นเรื่องราวที่เรียบร้อยที่สุด นี่ทั้งถนนเลย เมื่อกี้คือช็อปเพลินช็อปแตกมาก คือเมื่อกี้คือช็อปแล้วก็ไม่ได้อัดอะไรทั้งสิ้นในร้านอะไรก็คือแบบรีบหาชุดหาอะไรใช่ปะคือเหมือนรอบนี้มาแล้วแอบรู้สึกว่าเหมือนรอบนี้แบบไม่ค่อยโดนใจเท่ารอบที่แล้ว เหมือนรอบที่แล้วมันแบบมันหวือหวากว่านี้รอบนี้แบบเฉยๆเลยๆอ่ะเออแต่ว่าได้มาพอกรุบกริบเดี๋ยวไป unbox ให้ดูที่ห้องละกัน แต่รอบนี้เขาก็เซลล์เยอะนะ หลายร้านก็แบบจัดโปรโมชั่นแบบเซลล์กันหมดเลย Good morning ยามเช้าค่ะทุกคนแสงสว่างเวอร์เช้านี้ที่สดใสเตรียมตัวออกจากบ้านหูมุมนี้มันแบบช่างเจิดจ้า ทุกคนถ้าได้มาพักที่นี่นะคะ มุมนี้มันจึ้งมาก มันคือมุมที่อยู่ชั้น 4ที่เป็นสวนนะ คือแบบถ่ายตรงนี้คือน่ารักมาก เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู ฮัลโหลทุกคนเปิดวันแล้วนะคะ
น้ำเต้าหู้
เมื่อกี้ออกจากห้องเนาะตอนนี้ขึ้นรถแก๊ปแล้วกำลังจะไปกิน มันเป็น feel เหมือนปากหม้อยวนปะเหมือนปากหม้ออะไรสักอย่างที่มันเป็นแป้งแล้วก็ห่อๆที่แบบว่าคนใน
ใช่ใช่
TikTok ทุกคนเขาแนะนำ คุณแม่อยากลอง
ใช
ตอน่แรกลังเลกันอยู่ว่าจะไปกินเฝออีกรอบดีไหม ที่มันเป็นร้านอีกร้านหนึ่งที่ไม่ใช่ร้านมิชลินไม่ใช่เฝอเวียดนามใช่
ที่เขาก็รีวิว
ร้านแบบพาเตอร์ คืออีร้านพาเตอร์เหมือนบางคนเขาก็บอกว่าแบบว่า อร่อยกว่าเฝอเวียดนาม ก็เลยรู้สึกว่าแบบเออแฟนเมื่อวานแฟนไปกินเฝอเวียดนามแล้วชอบ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะพาไปกินร้านนั้น แต่ว่า เดี๋ยวอาจจะเลื่อนไปเป็นกลางวันเดี๋ยวตอนเช้าขอพาแม่ไปกินเหมือนปากหม้อก่อน แล้วก็กลางวันไปกินเฝอแล้วตอนเย็นเราก็จะไปกินหอยกันต่อ แล้วจ้าตามคำแนะนำของ เพื่อนเพื่อนชาว TikTok นะคะ นี่เลยมากินแล้ว เดี๋ยวมาลองกันว่าเป็นยังไง มาลองกินกันค่ะทุกคน เขาบอกว่าให้เอาแป้งมาห่อใช่ไหม ได้ฟูกูป่ะ อ๋อ
อืม
อืม อืม อร่อยนะ แปลกอ่ะ แปลกอ่ะ อร่อยเลย
อร่อยดีเนาะ
ก็คือเปียยวนเปียเรา อ๋อ
ใส่น้ำจิ้มน้ำเลยนะ เผ็ดไหมลูก
กินเสร็จแล้วทุกคนอร่อยมากแม่ happy
อิ่มเลยแม่ทานไปเยอะมากเลยอ่ะ
อิ่ม กินแป้งไป15แผ่น 3 คน15แผ่น ถึงแล้วทุกคน Book Street นะคะ วันนี้เราจะมากัน วันนี้เราจะแผนของเราคือจะเก็บตกพื้นที่ที่เมื่อวานเราไม่ได้ไปพวก tourist spot ต่างๆ แล้วก็ร้านอาหารนะคะ เพราะว่าเมื่อวานเราช็อปไปเผื่อเรียบร้อยแล้ว มาถึงแล้วโบสถ์สีชมพูที่ทุกคนแนะนำให้มาถ่ายเป็น signature ของที่นี่ คนเต็มมากร้านกาแฟของที่เป็น signature คนเยอะมากและเต็มทุกชั้นแบบทุกชั้นเลย มาแล้วค่ะทุกคนน้องกาแฟยอดฮิตของทุกคน น้องกาแฟมะพร้าวที่แบบเป็นการปั่น แล้วก็มีนี่เลยเป็นอเมริกาโน่เย็นที่แบบโคตรจะเข้มของเวียดนาม แล้วก็อันนี้เหมือนเป็นอะไรสักอย่างที่เป็นชาหวานๆเนาะ เปรี้ยวๆเนาะซ่าๆอ๋อ ให้โซดามาด้วย นี่ ก็คือคุณพี่ให้ชเวฟมาเติมเองเลยนะคะ อยากกินโซดาซ่าแค่ไหน อร่อยอ่ะ มันเป็นเหมือนกาแฟปั่นๆ แล้วมันแบบผสมกับมะพร้าว มันนัวๆมากๆ เหมือนจะมีเนื้อมะพร้าวด้วย เดี๋ยวขอลองชิมอันเข้มนิดนึง เอาแล้วนะ อเมริกาโน่เวียดนาม <laughs> อย่างเข้ม มันเหมือนกาแฟที่ผสมน้ำอ่ะ ส่วนตัวอาจจะยัง มาถ่าย
อันนี้น่าจะสดชื่น
เฮ้ยอันนี้อร่อย อันนี้เหมือนชามะนาว เอาง่ายๆเลยชามะนาวที่เป็นแบบ
นี่
ซ่าๆ กาแฟ มะพร้าวอร่อยที่สุดในความรู้สึกของเรา คือเลิศสุด อันนี้คือแบบที่หนึ่งในดวงใจ
confirm อันนี้อร่อยมาก
อร่อยมาก แนะนำคือถ้ามาก็ควรกินอ่ะ คนคือร้านในเวียดนามอ่ะพอเข้าซอยแล้วมันน่ารักไปหมดทุกร้านเลยเนี่ยดูดิ อันนี้ก็น่ารัก เฮ้ยเธอกลัวแล้วฝนจะตกอีกแล้ว ยังไง
อืม
คือแบบเป็นร้านเล็กๆเงียบๆที่น่ารักมาก บรรยากาศดีสุดๆ ชีสเค้กร้านนี้อร่อยมาก มันคือชีสเค้กนะ มันแบบ เนียนนุ่ม อร่อยมากๆ คือตอนนี้เสียงดังมากไม่ได้นะ เพราะว่ามีคนนั่งทำงานอยู่ข้างหลังเราค่ะ มีลูกค้าคนอื่นนั่งทำงานแต่อร่อยมาก
กินบางอย่าง
ทุกคนดู เนื้อมันเนียนมาก อร่อยมาก I love cheesecake อร่อยอะ โอเค เราไปแวะคาเฟ่เสร็จเรียบร้อย คาเฟ่เมื่อกี้น่ารักมาก คือ ถ้าใครไม่ได้มาบูเบสนะคะ ไม่เป็นไรให้มาร้านนี้แทน คือบูเบสอ่ะก็น่ารัก บรรยากาศเขาเริ่มเป็นคริสต์มาสแล้วแหละ แต่ว่าเมื่อกี้ก็คือที่นั่งไม่มี ก็เลยไปร้านข้างๆ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะไปกินเฝออีกร้านหนึ่ง เพราะว่าแบบว่าแฟนชอบมากใช่ปะแล้วคือจะบอกว่าวันตอนนี้ฝนตกทุกคน คือถ้ามาแล้วฝนไม่ตกคือไม่ใช่ เฮ้ยร้านนี้ก็น่ารัก เนาะ
ฟรีอะไรเนี่ยเออ
คือจะบอกว่าถ้ามาถึงเวียดนามแล้วฝนไม่ตกอันนี้มาไม่ถึง <laughs> คือตอนแรกนึกว่าเฮ้ยจะมาไม่ถึงแล้ว นึกว่าแบบฝนจะไม่ตกสรุปฝนตกจริงอะไรจริง ตกอีกแล้วจ้า ตอนนี้ก็คือยังตกอยู่นะแม่หาชุดจ้า มาเจอร้านเซอร์ซีพอดี ลองชุดก่อนนะ เรียบร้อยได้ชุดไปงานเรียบร้อยจ้า แบรนด์นี้แบรนด์เดิม Oh, thank you so much. Yeah. Thank you. นี่เลยได้ชุดไปออกงานเรียบร้อยนะคะ ไปงานแต่งธีมสีแดงหายากมากนะคะ แล้วก็มาได้ที่นี่เรียบร้อยแล้ว ร้านเซอร์ซีคือจะบอกว่าร้านเนี้ยรอบที่แล้วพินมา ชอบมากคือ cutting เขาแบบดีงามมากๆ แล้วมีทุกเฉดทุกสีคือใส่ปุ๊บหุ่นสับปั๊บเอวเอวคือแบบคลอดเวอร์ สวยงามชอบมาก ที่นี่คือเขาให้ผักเยอะมาก เขาให้ผักแบบ จัดเต็มสุดๆ แล้วก็มะนาวแบบว่าไม่หวง กินจนกว่าเธอจะโอเค เดี๋ยวมาลองกินร้านนี้กันดูนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไง มันเป็นอีกร้านหนึ่งที่คนใน TikTok เขาก็แนะนำกันมา เท่าที่เข้ามาก็มีชาวต่างชาติหลายท่านเหมือนกัน เมื่อกี้ก็มีแบบว่าเกาหลีเพิ่งเข้ามาด้วยเหมือนกัน มีหลายเจ้า แต่ก็มีไทย มีฝรั่ง มีแบบมีเยอะ มีพวกเราด้วย โอ้ my god ชามมันใหญ่มาก ใหญ่มาก เอ้ย อันนี้ก็อร่อยนะ เหมือนก๋วยเตี๋ยวเนื้อเลย
แต่เส้นเนี่ยไม่ใช่
ไม่เหมือนเมื่อวานเนาะ
อืม
อันนี้เหมือนก๋วยเตี๋ยวเนื้อบ้านเราเลยอะ เส้นเล็กก๋วยเตี๋ยวเนื้อค่ะ
เหรอ
เส้นเล็กก๋วยเตี๋ยวเนื้อจริงๆเนาะ
จริง น้ำใสนะ
น้ำใส
อืม คือกลิ่นเนื้อของที่เนี่ย
เอกลักษณ์เนาะ
โดดเออโดดเด่นโดดอ่ะ หอม กลิ่นหอมนะ
นี่จ้าร้านนี้จ้าเดี๋ยวมาลองดูนะจ้าไม่เคยลองเหมือนกันจ้า นี่อีกร้านหนึ่งร้านนี้ที่เราจะมาลองเป็นมิชลินที่ไม่มีคนใน TikTok รีวิวให้เราดู คนนี้เอาอีกแล้วคนนี้ลองอีกแล้ว ลองกับเขาทุกร้าน
ฉันอยากจะเป็นแบบว่า เออมาเลยมาเลย
นี่แล้วเนื้อเยอะมาก
ชิ้นใหญ่มากพินดูนี่
นี่ โอ้
เนื้อเป็นเนื้อ
นี่ด้วยโอ้โห
เอ็น เอ็นคนละดุ้น แต่อันนี้แต่ไม่มีใบเลื่อยจะได้ คนละแบบกัน อันนี้มันใบโหระพา
ตอนนี้จะเป็นเวลาแบบว่าช้อปปิ้งนะคะพินกับพี่จอมก็คือแยกมาเดินช็อปส่วนมาม่าก็คือไปนั่งรอตรงห้างที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับ The New Playground เนี่ยแหละซื้อหมดที่ทุกคนบอกว่าดี คือนี่ดู เฝอเต็มตะกร้าค่ะทุกคนอะไรที่คนบอกว่าดีคือจัดแต่ไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่าเดี๋ยวไปลอง
อันนี้เขาบอกดีอันนี้ก็ดีดีดี
ของน่ารักมากทุกคนเยอะแยะเต็มไปหมด โอ้ my god น่ารักมาก โคตรจะใช่อ่ะทุกคนร้านเนี้ยคือแบบใครที่เป็นสายกระปุกกระปิกต้องมาคือมันเลิศตอนนี้มันคือแผ่นแปะเวลาเป็นเมนใช่ไหม
ใช่เขาบอกว่า
Keep warm from จากโคทำให้อุ่น
ใช่ นี่ไงใส่ไว้ท้องอ่ะ
หรือว่าใครที่อยู่เมืองหนาวอะไรเงี้ย
ใส่ไว้ที่ท้อง
น่ารักมากเอาไหมตอนนี้เรามาอยู่กันที่ร้านหอยชื่อดังที่แบบคนไทยส่วนมากเขามากินกันแล้วเขาก็รีวิวว่ามันอร่อยคนต้องมากินหอยร้านนี้ก็เดี๋ยวมาลองดูกันพาแม่กับพี่จอมมาลองดูอีกรอบหนึ่งเหมือนกันตอนนี้เราเจอกับแม่แล้วนะรับแม่มาแล้ว <laughs> อาหารมาแล้วทุกคนมีหอยเชลล์ผัดกับชีสแล้วก็มีกุ้งอันนี้ที่เห็นคนเขากินกันเยอะๆมีผัดผักบุ้งเผื่อแบบกินย่อยแล้วก็เมื่อกี้มีหอยหลอดที่กินไปบ้างแล้วอันนี้มันออกหวานๆนะที่กินไปเมื่อกี้ เอาความจริงน้ำจิ้ม เราว่าเราไม่ love น้ำจิ้มที่เนี่ยเรารู้สึกว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดที่นี่สู้ที่บ้านเราไม่ได้ส่วนตัวก็คือไม่ค่อยชอบร้านนี้เท่าไหร่รู้สึกว่าแบบไม่ถูกปากรู้สึกว่าที่บ้านเราแบบรสกว่า แต่คนหลายๆคนก็บอกว่าซีฟู้ดที่นี่อร่อยคือมันเลิศแต่ว่าส่วนตัวเราไม่ค่อยชอบเราไม่อินกับน้ำจิ้มแล้วเราก็รู้สึกว่า แบบ ตัวเนื้อ texture เนื้อสัตว์อะไรเงี้ยก็เฉยๆอะไม่ได้แบบไม่ได้ว้าวขนาดนั้นอันนี้ก็แล้วแต่คนนะคะ สรุปคือไปไปมาๆกลับมากินร้านก๋วยเตี๋ยวไทยแถวบ้านนะ เพราะว่าร้านเมื่อกี้ไม่เลิศนะสำหรับเรานะขอย้ำว่าสำหรับเราย้ำ Good morning ทุกคนในวันสุดท้ายนะคะ วันนี้กำลังจะเตรียมกลับบ้านที่ไทยกันแล้วนะ เป็นวันสุดท้าย มากินข้าวกัน มาลองกินร้านอาหารที่เขาบอกว่าเป็นร้านอาหารเวียดนามที่อร่อยที่คนเขาแนะนำกันนะคะ วันนี้ มาแล้วจ้าอาหารชุดแรก เป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับมื้อเช้าวันนี้ และนี่คืออย่างสุดท้ายที่เราสั่งมาลองมันเป็น feel แบบ น่าจะเป็นเหมือนอูด้ง เนี่ย นี่อูด้งน่า eat มาก เอ้ยน่ากินน่ากินแต่กลัวเสื้อเลอะมาก มันคืออูด้งปู
มีเนื้อปูว่างั้น
อาหารถูกมาก จานละแบบ130,000 150,000สเต็ก150,000ก็คือประมาณ170 บาท งงมากที่นี่คือเนื้อสัตว์ถูกมาก ฟังนะ งงห้องน้ำที่นี่มาก คือแบบแอร์เย็นฉ่ำแล้วคือเลิศเกินมีแบบ โหปุ่มเปิดปิดได้ด้วยเหรออุ้ยเลิศอ่ะ ปุ่มเปิดปิด แล้วทุกคนดูห้องน้ำ ห้องน้ำที่เลิศมาก เป็นแอร์แบบแอร์เย็นฉ่ำแล้วห้องน้ำสะอาดมาก นี่คือร้านกล้วยทอดทุกคนร้านเล็กๆ เดี๋ยวมาลองกันว่ามันจะเป็นยังไง ตามมาจาก TikTok เหมือนกัน คนเขาซื้อกัน โอ้กรอบมาก
เดียว
อร่อยเนาะ มันไม่ได้หวานเจี๊ยบอะกล้วยเขาไม่ได้หวานเจี๊ยบอะ
เน็บดี
แล้วก็กรอบ เอาอีกอันหนึ่งปะ
ร้อนมาก ระวังแล้ว
อร่อยไหมเป็นไง
ร้อน
อร่อยไหม
อร่อยแต่สู้กล้วยไม่ได้กล้วยอร่อยกว่า
ใช่ไหม
กล้วยอร่อยกว่า
มาคาเฟ่ลับที่เขาบอกว่าเป็น Hidden Gem ดูจากรีวิวใน Google Hidden Gem จริง ดูสภาพตึก ที่ไม่น่าจะรอดได้ เฮ้ยนี่ก็น่ารัก เป็นร้านอาหาร นี่เราจะมาร้านนี้ นี่นะ แต่ข้างในบรรยากาศดีมาก มีชั้นสองด้วยแต่แบบมันเตี้ยมาก แล้วมันก็แบบบันไดเล็กมาก แล้วก็ชั้นสองแอบร้อนกว่าชั้นล่าง ชั้นล่างแบบเย็นกว่า กำลังจะไปสนามบินกันแล้วนะคะ ก็กลับมาเก็บของที่ห้อง รถใหม่มาก ตอนนี้เราเก็บของจากห้องเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขนสัมภาระมา ดีใจมากได้รถใหม่ แล้วก็กำลังไปสนามบินกัน คือไปแบบเร็วนิดนึงเพราะว่าเมื่อกี้ฝนตกกลัวเดี๋ยวแบบรถจะติด คอนเทนต์เข้าหาว่ามากัน3คน โดนแยกที่นั่งอยู่คนเดียว เลยได้ boarding ก่อนอยู่คนเดียว แบบงง มากับพี่จอมก็คือเดี๋ยว boarding ตามมาเพราะว่าอยู่คนละโซน คอนเทนต์เข้าหา ปาหนึ่งเที่ยวคนเดียว